สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ จะพูดในหัวข้อการพูดในชีวิตประจำวันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราได้พูดเนื้อหาในเรื่องของความหมายของการพูดค่ะ ความสำคัญ วัตถุประสงค์ กระบวนการ แนวทางในการพูดนะคะ ประเภทของศาสตร์และประเภทของการพูดค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของการพูดในโอกาสต่างๆ และการพูดนำเสนอค่ะสำหรับการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราต้องใช้ทักษะการพูดเนี่ยมากมายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีทักษะต่างๆ ที่เราอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะในการพูด ยกตัวอย่างเช่น การพูดแนะนำค่ะ การพูดโทรศัพท์ การพูดสนทนาและการแสดงความคิดเห็นค่ะ การพูดแนะนำนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือการพูดแนะนำตัวเองนะคะ การพูดแนะนำตัวเองในที่นี้เนี่ยจะเป็นการพูดแนะนำตัวเองในกลุ่มคนที่มีจำนวนน้อยนะคะ อาจจะเป็น 1 คน 2 คนนะคะ แต่อีกประเภทหนึ่งก็คือการแนะนำตัวเองใน พื้นที่สาธารณะนะคะ ในแบบแรกก่อนนะคะ การพูดแนะนำตัวเองเนี่ยเป็นการพูดที่แนะนำตัวเองให้บุคคลอื่นฟังนะคะ โดยจะให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเรานะคะ เพื่อให้รู้จุดมุ่งหมายอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออะไรนะคะ ดิฉันนางสาวอะไรนะคะ เป็นนักศึกษามาจากสาขาวิชาอะไร คณะอะไร มหาวิทยาลัยอะไรนะคะ มาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ได้รับข่าวสารนี้มาจากที่ไหนแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดเราจะแนะนำตัวเฉยๆเนี่ย อาจจะจบตรงที่ว่ามาจากมหาวิทยาลัยอะไรก็ได้นะคะ การแนะนำตัวแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ผู้ฟังนะคะ หรือผู้ที่เราคุยด้วยนะคะ ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ทำให้เขาไม่ต้องสงสัยค่ะว่าเอ๊ะใครที่จะมาคุยกับเขาอยู่ตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพูดแนะนำตัวเองในที่ชุมชนค่ะ การพูดแนะนำตัวเองในที่ชุมชนนะคะ เราก็จะมีผู้ฟังมากขึ้นนะคะ ทีนี้วิธีการในการแนะนำตัวเองนะคะ ก็คล้ายกับการพูดแนะนำตัวเองเมื่อสักครู่เลยก็คือการแนะนำโดยมีข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ถ้าเป็นนักศึกษาก็อาจจะเป็นแจ้งสาขาวิชานะคะ แจ้งคณะ แจ้งมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็พูดถึงวัตถุประสงค์ของการมาในวันนี้นะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นค่ะ ผู้พูดเองหรือว่านักศึกษาเองนะคะ ต้องมีน้ำเสียงที่ชัดเจนค่ะ บุคลิกน่าเชื่อถือนะคะ ไม่กระดุกกระดิกไปมานะคะ แล้วก็อาจจะมีการแสดงไมตรีจิต หรือว่าแสดงท่าทางนะคะ ให้กับผู้ฟังได้ทราบด้วยนะคะ ว่าเราไม่ได้มา ด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ดีนะคะ ยกตัวอย่างการแนะนำตัวนะคะ เช่น สวัสดีครับ กระผมนายจุดๆๆนะคะ เป็นตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่ จากสาขาวิชาคณะมหาวิทยาลัยนะคะมาเพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการนักศึกษาและทำหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการในการประชุมครั้งนี้ครับนะคะก็ชี้แจงให้เรียบร้อยนะคะผู้ที่ฟังเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเราเป็นใครมาทำอะไรในที่แห่งนี้นะคะ ต่อไปค่ะการพูดแบบที่2นะคะการพูดโทรศัพท์นะคะการพูดโทรศัพท์นะคะถือว่าเป็นการพูดพื้นฐานทั่วไปมากๆนะคะแต่การพูดพื้นฐานแบบนี้แหละค่ะนักศึกษาหลายคนอาจจะละเลยนะคะเราอาจจะเคยชินกับการพูดคำว่าฮัลโหลนะคะในการรับโทรศัพท์นะคะแต่ในบางครั้งค่ะในบางสถานการณ์หรือว่าในบางกรณีที่เราต้องพูดอย่างเป็นทางการนะคะคำว่าฮัลโหลเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ ในการพูดโทรศัพท์นะคะมีอยู่2แบบนะคะก็คือแบบที่เราเป็นฝ่ายติดต่อไปกับแบบที่มีคนติดต่อหรือว่าโทรเข้ามาหาเรานะคะวิธีการง่ายๆเลยนะคะทักทายด้วยคำว่าสวัสดีไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้รับสายของเราเนี่ยจะเป็นใครถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายติดต่อไปนะคะ ในองค์กรบางองค์กรนะคะหรือในสถานที่บางสถานที่เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าใครจะต้องเป็นผู้รับโทรศัพท์นะคะเราจะต้องเริ่มด้วยคำว่าสวัสดีก่อนยกเว้นว่าถ้าเกิดนักศึกษาพูดคุยกับคนที่เรารู้จักอยู่แล้วนะคะก็อาจจะใช้คำอื่นก็ได้แต่อย่างน้อยค่ะรับโทรศัพท์อาจารย์อย่างน้อยก็ต้องใช้คำว่าสวัสดีนะคะ หลังจากที่เราทักทายด้วยคำว่าสวัสดีแล้วนะคะเราก็แนะนำตัวเองค่ะว่าเราเป็นใครนะคะแล้วก็ถามถึงผู้ที่เราคุยด้วยค่ะหรือผู้ที่เราจะติดต่อไปนะคะว่า ใช่คุณคนนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็สะดวกจะคุยตอนนี้ไหมนะคะอันนี้จะเป็นฝ่ายที่เราเนี่ยเป็นฝ่ายติดต่อไปตัวอย่างเช่นสวัสดีค่ะดิฉันณชยาปันธการนะคะขอเรียนสายคุณ A ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะต่อท้ายด้วยว่าคุณ A สะดวกคุยหรือเปล่าคะหรือว่าอาจจะ พูดถึงประเด็นที่เราจะคุยก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายรับโทรศัพท์นะคะคำทักทายเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือสวัสดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์ที่เราไม่รู้จักนะคะควรจะใช้คำว่าสวัสดีก่อนนะคะถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ของเราเองนะคะเราอาจจะไม่ต้องสอบถามก็ได้เนาะว่าพูดสายกับใครนะคะแล้วก็อาจจะสวัสดีค่ะแล้วก็รอให้เขาพูดตอบกลับมาแต่ถ้าในกรณีที่เราไปอยู่ในองค์กรต่างๆนะคะแล้วเราต้องเป็นผู้รับสายค่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนโทรเข้ามาแล้วเขาต้องการคุยกับใครเป็นพิเศษนะคะก็อาจจะต้องสอบถามเขาก่อนว่าเขาจะพูดสายกับใครนะคะแล้วก็ถ้าเขาต้องการจะพูดสายแล้วคนที่จะเขาต้องการพูดด้วยเนี่ยไม่อยู่เนี่ยก็ขอเบอร์โทรศัพท์นะคะของคนที่เขาโทรติดต่อเข้ามาด้วยเนาะขอชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะเพื่อที่จะให้เราได้ติดต่อกลับไปหรือว่าให้คนที่เขาต้องการจะคุยด้วยเนี่ยติดต่อกลับไปนะคะแล้วก็ ระบุเรื่องที่ต้องการติดต่อด้วยนะคะเผื่อว่าคนที่เขาต้องการจะคุยด้วยเนี่ยเขาจะได้รู้ทันทีว่าอ๋อคนคนนี้โทรมาเพื่อจะคุยเรื่องอะไรนะคะต่อไปค่ะการพูดสนทนาหรือว่าการแสดงความคิดเห็นนะคะ การพูดสนทนาเนี่ยจะเป็นการสื่อความหมายระหว่างบุคคล2คนหรือมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะอาจจะเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะความรู้ความคิดเห็นต่างๆหรือว่าทัศนคตินะคะ ซึ่งจะช่วยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะระหว่างบุคคลนะคะรวมไปถึงเป็นการพบปะสังสรรค์พบปะสมาคมต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยให้กิจการงานต่างๆเนี่ยประสบผลสำเร็จไปอีกทางหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการสนทนาที่ดีเนี่ยย่อมจะส่งผลดีต่อทั้งตัวเราและต่อทั้งบุคคลอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องพูดคุยนะคะสนทนาการกับบุคคลที่อยู่ต่อหน้าเรานะคะตัวต่อตัวหรือมีมากกว่า1คน2คนก็ได้นะคะจะเป็นประมาณ1คน2คนนะคะในกรณีนี้ค่ะเราควรจะเป็นผู้สนทนาที่ดีนะคะโดย ลักษณะของคู่สนทนาที่ดีก็คือตั้งใจฟังคู่สนทนาค่ะว่าเขากำลังคุยอะไรอยู่นะคะการตั้งใจฟังอาจจะไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวนะคะอาจจะต้องใช้สายตาเนาะมองสบตาเขาด้วยนะคะให้เขารู้ว่าเรากำลังตั้งใจฟังเขาอยู่นะคะ พูดเรื่องของตัวเองให้น้อยกว่าคู่สนทนาค่ะเราพยายามตั้งใจฟังเขาเยอะๆนะคะว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่นะคะอาจจะมีการตอบคำถามของคู่สนทนาให้มีความพอดีกับเรื่องนะคะสภาพการแล้วก็เวลานะคะไม่พูดยาวเกินไปเยินเยอะเกินไปนะคะใช้ภาษาให้ถูกต้องชัดเจนค่ะเหมาะกับกาลเทศะนะคะเราต้องดูด้วยว่าคู่สนทนาของเรานะคะเป็น บุคคลระดับไหนนะคะเป็นอายุมากกว่าเราอายุน้อยกว่าเรานะคะหรือว่ามีอาชีพอะไรนะคะตามลักษณะพื้นฐานของการพูดเลยนะคะแล้วก็พยายามสบตาคู่สนทนาเสมอนะคะเพื่อให้สื่อความหมายได้ชัดเจนค่ะแล้วเราก็จะได้รู้ด้วยนะคะว่าตอนที่เขาพูดเนี่ยเขากำลังมีสีหน้าท่าทางหรือว่ามีปฏิกิริยาอะไรอยู่นะคะเราก็จะได้ตามความรู้สึกของผู้พูดได้ทันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะลักษณะของการเป็นคู่สนทนาที่ดีอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือควรซักถามค่ะให้การสนทนานั้นเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นกันเองนะคะไม่เกรงจนเกินไปนะคะอาจจะใช้ความโต้แย้งบ้างนะคะมีการโต้แย้งมีการโต้ตอบบ้างนะคะแต่ว่าอย่าให้ถึงขัดแย้งนะคะ แล้วก็รู้จักใช้คำสอนที่ถูกจังหวะค่ะเพื่อความต่อเนื่องของการสนทนานะคะมีความอดทนหนักแน่นค่ะไม่ก้าวร้าวต่อกันนะคะแม้ว่าคนที่เขาพูดด้วยเนี่ยจะพูดถึงเรื่องที่เรารู้สึกไม่พอใจมากๆนะคะก็ควรจะมีความอดทนนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะมีการยกย่องชมเชยบ้างบางโอกาสนะคะแต่ถ้าเกิดจะตินะคะก็ควรจะชมก่อนแล้วก็ตินะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผู้พูดหรือว่าคู่สนทนาของเรานะคะ ต่อไปค่ะ หลักการเบื้องต้นนะคะของการสนทนาที่ดีนะคะ อย่างน้อยนะคะก็ต้องมีทักษะแล้วก็มีความสามารถในการสนทนานะคะ ก็เป็นลักษณะเมื่อสักครู่นะคะ มีการปรับตัวให้เข้ากับผู้สนทนาคนอื่นๆนะคะ แล้วก็รู้จักรับฟังผู้อื่นพูดนะคะ มีท่าทางบุคลิกภาพที่ดี แล้วก็มีมารยาทที่ดีค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นลักษณะของการพูดคุยนะคะ การสนทนาที่ดีนะคะ ต่อไปจะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ เมื่อเราเป็นผู้พูดนะคะ สนทนาหรือว่าเป็นคู่สนทนาแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการแสดงความคิดเห็น หรือว่าในระหว่างการนั่งฟังค่ะ เราอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นของเรานะคะ เพิ่มเติมไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลักการเบื้องต้นค่ะของการแสดงความคิดเห็นนะคะ แบบที่1ก็คือแสดงความคิดเห็นได้นะคะ แต่ว่าแสดงได้ก็ต่อเมื่อผู้ที่กำลังพูดอยู่นะคะ หรือว่าผู้ที่กำลังแสดงความคิดเห็นอยู่เนี่ยเขาหยุดพูดหรือว่าเขาพูดจบแล้วนะคะ เราถึงจะพูดต่อเขาได้นะคะ เราจะไม่พูดแทรกนะคะ ในกรณีที่ต้องมีการพูดคุยนะคะ หรือการแสดงความคิดเห็นในที่ที่มีผู้คนเยอะๆนะคะ อาจจะต้องยกมือขอประธานนะคะ หรือขออนุญาตนะคะ วิทยากรนะคะ ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ พอได้รับอนุญาตแล้วนะคะ เราถึงจะบอกชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ แล้วก็ค่อยชี้แจงหรือว่าค่อยแสดงความคิดเห็นของเรานะคะต่อไปนะคะ แสดงความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ให้ตรงประเด็นค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องที่เขากำลังพูดอยู่เนี่ย มีประเด็นไหนที่เราสงสัยหรือประเด็นไหนที่เรา มีข้อขัดแย้งนะคะ อาจจะต้องพูดให้ตรงประเด็นนะคะ แล้วก็หมั่นสังเกตการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อจะนำข้อมูลไปใช้ในครั้งต่อไปได้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่เรานะคะ ที่แสดงความคิดเห็น อาจจะมีผู้ฟังท่านอื่นนะคะ หรือเป็นวิทยากรหรือเป็นประธานนะคะ ที่เขามีการชี้แจงนะคะ ข้อคิดเห็นเราก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ รวบรวมแล้วก็นำไปใช้ในครั้งต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ การพูดเพื่อการนำเสนอนะคะ การพูดเพื่อการนำเสนอเนี่ยเป็นการพูดที่นักศึกษาต้องใช้ทุกคนแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าการพูดเพื่อการนำเสนอค่ะ เป็นการพูดที่มีความสำคัญมากๆนะคะ ทุกคนต่างต้องเป็นนักนำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในห้องเรียนในชั้นเรียน หรือเป็นการนำเสนอในที่ชุมชน หรือเป็นการนำเสนอในที่ทำงานนั่นเองนะคะ การนำเสนอหมายถึงการสื่อสารเพื่อเสนอข้อมูล ความรู้ ความคิดเห็น หรือความต้องการไปสู่ผู้รับสาร โดยผู้พูดหรือผู้ส่งสารนะคะ ต้องใช้เทคนิคหรือวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้บรรลุผลนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นผู้นำเสนอที่ดีนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ย มีวิธีการหลากหลายมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดกันในหัวข้อถัดไปนะคะ แต่อาจารย์จะบอกเลยนะคะว่าในการนำเสนอผู้ที่สำคัญที่สุดหรือว่าหัวใจนะคะ ในการนำเสนอคือผู้นำเสนอนั่นเองค่ะ ขั้นตอนในการพูดนำเสนอนะคะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือกำหนดจุดมุ่งหมายในการนำเสนอค่ะ วิเคราะห์ผู้ฟังและเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของเนื้อหาแล้วก็วิธีการนำเสนอค่ะ ในการนำเสนอนะคะ จุดมุ่งหมายค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้พูดนะคะ ต้องกำหนดไว้ก่อนที่เราจะพูด หรือว่าก่อนที่เราจะเตรียมเนื้อหาต่างๆนะคะ จุดมุ่งหมายของการนำเสนอนะคะ ตัวอย่างเช่น การนำเสนอเพื่อเสนอหรืออธิบายความจริงที่ค้นพบนะคะนำเสนอเพื่อให้ข้อเสนอค่ะ หรือว่าวิธีการแก้ปัญหานำเสนอเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนำเสนอเพื่อจูงใจโน้มน้าวด้วยเหตุผลนะคะ หรือ นำเสนอเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการดำเนินการให้สำเร็จเสร็จสิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ผู้ฟังนะคะ ก่อนที่เราจะพูดนำเสนอนะคะ ให้ได้ผลดีหรือว่าให้มีประสิทธิภาพนะคะ อย่างน้อยเราต้องวิเคราะห์ผู้ฟังก่อนนะคะ ว่าผู้ฟังของเรานะคะเป็นใครนะคะเพศอะไรนะคะ วัยอาชีพนะคะ รวมไปถึงประสบการณ์หรือความรู้เดิมของผู้ฟังด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เตรียมเนื้อหาให้ตรงหรือว่าให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับประสบการณ์ของผู้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูระยะเวลาในการนำเสนอด้วยนะคะ เรามีเวลากี่นาทีนะคะ โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดเป็นการนำเสนอในทางวิชาการเนี่ย เขาก็จะมีเวลาให้เราชัดเจนนะคะ 15 นาที 20 นาทีนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ผู้ฟังนะคะ ก่อนที่เราจะนำเสนอแล้ว ในระหว่างการนำเสนอค่ะ ควรจะสังเกตปฏิกิริยาตอบสนอง ระหว่างที่เราเนี่ยเป็นผู้นำเสนอด้วยนะคะ ว่าผู้ฟังของเราเนี่ยมีลักษณะท่าทางยังไงบ้างนะคะ เห็นด้วยตื่นเต้นสนใจหรือเบื่อหน่ายนะคะ เราจะได้ปรับการนำเสนอของเราได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นเตรียมความพร้อมค่ะการเตรียมความพร้อมนะคะ มีทั้งเนื้อหาและวิธีการนำเสนอนะคะ ในส่วนของเนื้อหาค่ะ เนื้อหาที่เราจะนำเสนอนะคะ ต้องถูกต้องมีข้อเท็จจริงที่สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือนะคะ รวมไปถึงเนื้อหาที่เรานำเสนอต้องทันสมัยด้วยนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือวิธีการนำเสนอค่ะ วิธีการนำเสนอทั้งในเรื่องของสื่อที่เราใช้นะคะ น่าสนใจ ภาษาที่เราใช้ต้องกระชับนะคะ ไม่เยินเยอะเกินไป การเปิดตัวนะคะ การเปิดตัวหรือว่าการแนะนำตัวนะคะ การแนะนำตัวเนี่ยมีอยู่ 2 รูปแบบนะคะ คือแบบทางการกับไม่เป็นทางการนะคะ ขึ้นอยู่กับบรรยากาศหรือว่าขึ้นอยู่กับงานที่เราไปนำเสนอนะคะ หากไปนำเสนอที่เป็นทางการอย่างเช่นการนำเสนอแบบเชิงวิชาการนะคะ เราต้องแนะนำตัวให้ครบถ้วนนะคะ เป็นใครมาจากไหนนะคะ มานำเสนอเรื่องอะไรหรือว่ามาพูดเรื่องอะไรนะคะ แต่ถ้าหากบรรยากาศไม่ได้เป็นทางการค่ะ สบายๆนะคะ เราสามารถแนะนำตัวแล้วก็ทักทายคุยเล่นกับผู้ฟังได้นะคะ แต่ว่าต้องดูกาลเทศะด้วยนะคะ บอกสิ่งที่ผู้ฟังจะได้จากการนำเสนอค่ะ สิ่งนี้นะคะจะทำให้ผู้ฟังนะคะ รู้ว่าวันนี้ที่เขามาฟังเนี่ยเขาจะได้ฟังอะไรจากเราบ้างนะคะ แล้วก็กล่าวถึงที่มาของเนื้อหาที่เราใช้ในการนำเสนอนะคะ ว่าเรามีการอ้างอิงหรือมีการนำข้อมูลเนี่ยมาจากไหน หรือเราอาจจะไปค้นพบมาเองนะคะ และที่สำคัญค่ะคือบุคลิกของผู้พูดนะคะ บุคลิกของผู้พูดนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าในการนำเสนอนะคะ ผู้พูดเป็นหัวใจหลักเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพนะคะในการนำเสนอก็คือเป็นสภาวะทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การแต่งกายนะคะ การใช้ภาษาการแสดงออกท่าทางต่างๆ การใช้น้ำเสียงเหล่านี้ค่ะจะทำให้ผู้ฟังเกิดความประทับใจ หรือว่าเกิดความสนใจกับผู้พูดนะคะ ทั้งนี้นะคะบุคลิกของผู้พูดเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้นะคะ นักศึกษาควรเตรียมตัวหรือว่าควรฝึกฝนก่อนที่เราจะไปพูดนำเสนอในวันจริงนะคะ สำหรับสัปดาห์ที่ 8 นะคะ การพูดในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 9 นะคะ ในหัวข้อการพูดในชีวิตประจำวันต่อนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ